สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผมอ่าวันนี้ก็มาจะพูดเรื่องของ sounder เนาะแต่ไม่ได้พูดเรื่องของแบรนด์เราจะพูดเรื่องของหัวสัญญาณประเภทของหัวสัญญาณอ่าครับ ซึ่งก็คือ sounder หนึ่งนักตกปลานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยอันดามันก็ตาม ก็จะมีเป้าหมายในการตกปลาที่ต่างกันไปอ่าอ่าวไทยอาจจะเป็นปลากลางน้ำปลาอินทรีสละอ่าเขาว่ากันไปเนาะอยู่อยู่ที่ประเภทปลาอยู่ที่แหล่งถิ่นฐานนั้นๆนะครับแต่ล้วนแล้ว sounder จำเป็นต้องเมื่อเราวิ่งเข้าไปสู่เป้าหมาย จำเป็นต้องแยกสิ่งดังกล่าวด้านล่าง แยกให้ขาด ว่ามันเป็น อของเล็กหรือของใหญ่ อ่าครับลักษณะของกองนะครับพอมีความถี่สูง โอ้เราก็สามารถเห็นได้เลยว่า ด้านล่างเป็นกองเทียม ถ้าเป็นแท่งปูน ของกรมประมงตั้งไว้ขึ้น sounder ก็มันจะรูปแท่งปูนมาเลยนั่นคือความถี่สูง นะครับ <coughs> ก็จะมีสี่ร้อยห้าสิบห้า แปดร้อยเขาว่ากันไป ทีนี้ครับหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกอุปกรณ์นะครับ ไม่เหมาะนะครับอย่างเช่นอขอพูดว่าเอาหัว sounder แบบนึงดีกว่าไม่ต้องพูดแบบไหน โอ้จับนู้จับนี่ดีมากแต่ผมต้องการจับบางอย่างทำไมมันไม่ขึ้น เพราะองค์ประกอบของหัวที่มันกว้างเกินไป นะครับมันกว้างเกินไป ดีไม่กว้างมันก็ดีเนาะแต่บางทีมันกว้างเกินไป พอกว้างเกินไปมันก็อาจจะความเข้มมันก็เหลือน้อย ซึ่งถามว่าข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ก็ตลอด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาผมก็ไปลอง ลองโดยใช้เรือของตัวเองเนาะ สี่ลำนะครับทำทำมาทั้งหมดสี่ลำ ในแต่ละลำเออในแต่ละลำในสี่ลำนี้ไม่ใช่มีพร้อมกันเนาะก็เก็บเงินสร้างมาทีละลำเหมือนกันใช้ทุนเองมาตลอดนะครับตลอด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาผมใช้ทุนของตัวเองมาตลอด ชอบเป็นส่วนตัว ไม่ใช่เพียงแค่ขายนะครับผมชอบเรื่องนี้เป็นส่วนตัวชอบมามากนะครับชอบเลยซื้อมาสเปะสปะซื้อมาเรื่อยจนได้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสให้มาทำงานแนะนำอุปกรณ์ sounder จี พี เอส ในไทย ไม่ว่าจะเป็น เริ่มแรกเลยนะครับผมทำซัมยัง กามินนะครับตามมา กามินนี่ผมอยู่กับนายหัวนานมากนะครับ บี แอนด์ จี ซิมราดนะครับ โฮส เรมารีนยังไม่ได้ทำกำลังจะทำ ผมต้องเคลียร์งานก่อนเนาะ ผมชอบอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนเก่า เลยอยากจะลองว่าความเหมาะสมในหัวสัญญาณแต่ละแบบในแต่ละยี่ห้อนั้น ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดก็ตามแบบไหน ที่โดนใจที่เหมาะกับความต้องการที่จะเลือกไปใช้หน้างานจะหาหมึกจะหากุ้ง จะหาปลา ทั้งงานตกปลาพักผ่อนตกหมึกพักผ่อนตกกุ้งน้ำจืด เดี๋ยวผมไม่พูดว่ามันเห็นยังไงเนาะผมขอพูดเรื่องของ sounder ก่อน ส่วนงานประมง อ่านั่นคืออาชีพของเขา นักตกปลาอาจจะไม่ค่อยชอบกลุ่มประมงแต่ต้องเข้าใจว่า นั่นคืออาชีพของเขาที่เขาต้องประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวของเขา เมื่อกฎหมายอนุญาตนั่นคือสิทธิของเขาที่เขาจะทำได้ เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะเพราะเขาไม่ได้หาปลาเพื่อโทฟี่ เขาหาปลาเพื่อเลี้ยงชีพเป็นปริมาณที่มาก นักตกปลาหาปลาเป็นนับเป็นกิโลแต่งานประมงเขาอาจจะหาปลาเป็นร้อยกิโลเป็นตันนะครับ เพื่อประกอบเป็นอาชีพนั่นคืองานของเขาอ่าแต่เมื่อมีกฎหมายควบคุมแล้ว นะครับมันก็มีขีดจำกัดในการทำประมงเนาะต้องต้องเข้าใจเขาด้วย ทีนี้ครับ พอว่าในการหากุ้งการปรับ sounder ไปถึงใช้เลยได้ไหมได้นะ บอกได้เลยว่าได้ แต่ถ้าอีกลำหนึ่ง ผมปรับ หรือใครก็ตามปรับให้เป็นด่านการนำเสนอภาพนั้นก็จะ ต่างกันชัดกว่าบอกเลยว่าชัดกว่าเพราะมันเร่งได้ แต่บางลำเปลี่ยนหัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในกลุ่มเรือของเรือ อ่ากุ้ง ผมโอ้โหผมบังผมผมอยู่ลำเดียว sounder ผมโคตรชัดเจนเลยชัดมาก พอเรือมากันหลายลำโดยเฉพาะบางลำจุดๆๆเข้ามาภาพผมมิกวนดูไม่ได้เลยเกิดจากอะไร สัญญาณยิงพร้อมกันคือเราทุกเด็กผู้ผู้ชายอย่างผมหรืออย่างพี่อย่างหลายๆท่านก็ตามผ่านการเล่นรถบังคับฟาร์มถี่เดียวกันมันก็กวนกันธรรมดาไปเจอของแรงกว่ามันก็ทับสัญญาณกันไปประมาณนั้น ทีนี้ครับหัวหนึ่งมีสมมติมันมีเครื่องติดหัวมาแล้วของเดิมๆดีไหมผมไม่ขอค้านนะว่าของเดิมๆไม่ดีมันดีอยู่แล้วแต่เราอยากให้ดียิ่งขึ้น ในหนึ่งหัวเราจะเน้นเฉพาะ เอ่อ เด่นเฉพาะทางได้ไหมผมตอบเลยอาจจะไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นหัวรวมแต่สำหรับบางท่านที่การผมผมต้องการเน้นตัวนี้ อ่ามันก็ต้องมีหัวอีกประเภทหนึ่งเข้ามาอีกหรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นหัวประเภทนี้มาแล้วเหล่านี้ผมจะมีข้อมูลแนบให้ด้วยครับเพราะว่าผมเน้นเอาข้อมูลจากหน้างานมาและมาจับจุดและมามาจับ ชุด <coughs> และมาเลือกปรับนะครับ ผมพลาดมาเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่พลาดนะครับขนาดว่าผมออกมีเรือถึงสี่ลำออกมาทำข้อมูล ผมยังพลาดผมจะเอาเรื่องเรื่องที่ผมพลาดมาแก้ไขตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปลองลักษณะของหัว sounder ให้ดูนะว่าอาอาจจะเป็นหัวไม่ใช่หัวเดิมๆทั่วไปหรือบางท่านซึ่งหัวต่อไปนี้อาจจะไม่จำเป็นสำหรับท่านแต่มันจำเป็นสำหรับบางกลุ่มที่ต้องการใช้บางผมต้องการเห็นชัดที่สุดกับน้ำแค่สามสิบเมตรใช้ถึง หนึ่งพัน วัตต์ ได้ไหม ได้ครับ ต้องเลือกแบบไหนโอ้หัวนี้บอกเลยครับหัวหัวระดับโลกแบรนด์หนึ่งก็คือแอร์มา เขามีหลากหลายหัวมากแต่หัวแบบไหนที่เหมาะกับของเรา คำตอบที่ดีที่สุดของการเลือกอุปกรณ์ อันนี้คือส่วนตัวผมเนาะ ไม่ใช่เป็นต้อง top สุดไม่ต้องเป็นหัว sounder ที่ที่สุดของหัว แต่ต้องถามท่านว่าท่านไปสุดที่ความลึกที่เท่าไหร่ สุดของท่านนั้นเป็นการหาปลาประเภทไหน ติดพื้นปลาที่ลอย ครึ่งน้ำหรือกลางน้ำหรือปลาลอยสูงกว่านั้น อ่าหัว sounder ที่ต้องการให้ให้ถูกให้หวังผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามันก็มีหัวอูให้เลือกมากแต่ให้เลือกมากนั้นสบายใจได้ครับไม่ได้กับผม ช่องทางในการติดตามเนาะก็คือถ้าทาง Facebook พิมพ์เป็นภาษาไทยบังวุดภูเก็ตเว้นวรรค จี พี เอส ตกปลานะครับ ไลน์ อะไรเนี่ย D A D A W U T K สองศูนย์ A นะครับเวลาทำการแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มของทุกๆวัน ยกเว้น ผมออกเรือ ออกไปตกปลาออกไปทำข้อมูลผมจะมีข้อมูลแปะไว้หน้าเฟซตลอดเวลาครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก ผมพยายามทำให้ครบทำให้จบรับของไปแล้วต้องเข้าใจกับมันจ่ายเงินมาแล้วต้องหวังผลกับมันได้สูงที่สุด ไม่ใช่จ่ายตัวท็อป แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์มันเลย ไม่คุ้มค่าเงินเพราะทุกคน กว่าจะหามาได้ เหนื่อยนะผมว่าทุกคนเหนื่อย กว่าจะได้เงินมาเพื่อแล้วมาเลือกสิ่งต่างๆแล้ว ผมถือสโลแกนนี้มาตลอดตั้งแต่ผมอยู่ในสื่อจ่ายเงินกับผมต้องมากกว่าได้ของสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของ sounder กันต่อลักษณะของหัวเนาะครับ ก็นี่นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นสายน้ำลึกอ่าก็จะรู้ว่าเป็นหัวที่ออกแบบมาเพื่องานแนวไหนเนาะอันนี้เป็นของเอม่านะครับ อันนี้เตรียมการเอาไว้แล้วอ่าและที่เหลือก็เป็นภาพประกอบที่ผมจะอธิบายในภาพต่อไปนี้นะ อ่านี่ก็เป็นหัวขนาดหนึ่งกิโลวัตต์แบบแปะท้ายเรือซึ่งผมก็เคยให้อ่าลูกค้า รับไปหลายท่านเนาะแต่ความต้องการบางมีอยู่ท่านหนึ่งนะเป็นหนึ่งกิโลวัตต์มาใช้น้ำแค่สี่สิบเมตร ทำไมโอ้โหบางต้องให้ให้เขาใช้ถึงน้ำพันวัตต์เพราะเขาต้องการที่หนึ่งน้ำสามสิบเมตรชัดมากๆอ่าครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นงานเจาะนะครับงานเจาะงานเจาะการเจาะนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นเรือไม้ครับเรือไฟเบอร์เรืออลูมิเนียมผมเจาะมาหลายลำแล้วเนาะคือที่ไม่ใช่ผมเจาะเองนะผมมีข้อมูลแล้วก็ช่างที่ช่วยเจาะเขาก็เป็นช่างผู้ชำนาญพอผมอธิบายปั๊บเขาเข้าใจง่ายเลยเพราะเขาเคยรู้ข้อมูลนี้อยู่แล้วอ่าผมก็ให้เสริมนิดหน่อยเพราะว่าเขาก็ชำนาญเรื่องหน้างานอยู่แล้วอันนี้เป็นหนึ่งกิโลวัตต์อันนี้เป็นหัวสแตนเลสสแตนเลสมันก็จะมีความสองความถี่อ่าแกงๆหน่อยก็จะมีถึงสี่ความถี่แต่หัวพวกนี้ราคาไม่ธรรมดา ถามว่าจำเป็นไหม มันจำเป็นได้เฉพาะงานครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นทองเหลือง วัสดุต่างกันไหมทองเหลืองสแตนเลสต่างกันแต่เรื่องของ ความถี่ เรื่องของมุมโอ้ยอันนี้มันซับซ้อนมาก ผมเลยต้องออกไปลองให้รู้ค่าที่เที่ยงที่เที่ยงตรงให้ได้มากที่สุดอ่าครับ อ๋อนี่เป็นหนึ่งกิโลเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้คือเราเจาะท้องเรือแต่การเจาะเราไม่ต้องใส่เกียร์ ครับหัวประเภทนี้ครับผม ตัวนี้เมื่อสองสามปีที่ผ่านมา ผมเคยสั่งให้มาคือสั่งจากทางบริษัทนายหัวเนาะโดยบริษัทเนปเกียร์ให้กับเพื่อนผมเป็นหัวแรกในเอเชีย บอกเลยว่าบางลำใช้หัวเออคือลำเพื่อนผมดีกว่าใช้จอแบรนด์หนึ่ง อ่าไม่ออกชื่อเนาะใช้หัวสัญญาณหกร้อยวัตต์ ลำนี้เพื่อนผมวิ่งเข้ามาปุ๊บเข้ามาโอ้โหอีกจอหนึ่งภาพกวนหายไปเลยเนื่องจากกำลังส่งที่สูงกว่ากวนชาวบ้านเขาแต่เขาเห็นชัดมากครับผม อ่าตัวนี้อย่างเช่นภาพในคลิปเมื่อกี้อ่าเป็นหัวเอมาลำนี้ก็ของผมก็จะมีตัวนี้ด้วย คือผมทุ่มเทมากๆผมบอกตรงเลยผมใช้จ่ายของอุปกรณ์นี้เต็มที่มาก รับของจากผมผมสบายใจได้ครับผม อ่าอันนี้เป็นหัว เอช ดี ไอ อยู่ในตัวของพวก Lawrence Simrad บี เอ็น จี ครับผม ไอ้พวกโอ้พวกนี้เป็นเป็นหัวที่มี สี่ความถี่สี่ห้าห้าแปดร้อยสองร้อยแปดสิบสามครับผม ไอ้ตัวนี้เป็นหัวสแกนข้าง ในของอ่า Lowrance ก็จะเป็นหัวตัวนี้ไฮเชิฟผมเคยมีในเรือผมสองหัววิ่งวิ่งเรือชนแตกไปหนึ่งหัวเหลือหนึ่งหัวผมก็เลยรู้ฤทธิ์เดชของมันว่าได้อะไรยังไงบ้างอ่ะครับผมส่วนหนึ่งเนาะที่รู้คงจะไม่รู้หมดเท่าวิศวกรที่เขาคำนวณมาแต่บางอย่างหน้างานมันชี้ จุดที่ถูกต้อง อ่านี่ก็เป็นของพวก skimmer ก็อยู่ในตัวกวนของพวก Lowrance Simrad ครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นในทางของ Lowrance ตัวเก่านะครับ อ่าเราไม่เน้นเบนนะผมมาพูดเรื่องของ sounder อันนี้ก็เป็น Total Scan ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเริ่มแรกของที่ผมเคยได้ประมาณสี่ สามสี่ปีที่ผ่านมานะ Total Scan ก็ถือว่าเก่งในในในยุคนั้นพศนั้นนะครับ ตัวนี้ผมยังมีที่บ้านอยู่สองหัวอยู่ใต้ถุน ตั้งกอง พอมาปัจจุบันใหม่ก็เป็น three in one ปรับเปลี่ยนมาใหม่ปรับเปลี่ยนยังไง อันนี้ผมมีข้อมูลให้หมดเลยว่าปรับเปลี่ยนยังไงดีกว่ายังไงถามว่าตัวเก่าดีกว่าไหมมันมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งกับหัวตัวเก่าอ่าแต่ผู้สนใจผมมีข้อมูลแนบให้ครับ อันนี้ก็เป็นพวกของอันนี้จะจะไม่แม่นนะแต่น่าจะเป็นพวกหัวขนาดประมาณสามร้อยวัตต์นะครับ เพราะบางอย่างผมก็รู้เหมือนกันอันนี้ก็ตระกูลของ Garmin ในตระกูลของพวก จี ที ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เนาะยังไงเรื่องของการโปรดติดการติดตามนะครับสามารถติดตามผมได้พิมพ์บังวุดภูเก็ต จี พี เอส ตกปลา เป็นภาษาจังหวัดใน Facebook ท่านก็จะเจอผม นะครับ ไลน์นะครับพิมพ์ D A W U T K สอง ศูนย์ A อ่าเป็นไลน์ส่วนตัวของผมเนาะเวลาทำการนะครับแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มของทุกๆวัน ยกเว้นวันไหนผมออกเรือจะลงข้อมูลไว้ในสื่อของ Facebook เอาไว้นะว่าผมออกเรือออกไปตกปลากับเพื่อนหรือออกไปทดสอบอุปกรณ์ก็จะมีข้อมูลลงเอาไว้ รับของจากผม ก่อนจะจ่ายกับผม สามารถดูข้อมูลของผมรับผมผมจะไปแล้วสบายใจกันได้สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม